สวัสดีครับ เจอกันกับอั้มงัยเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามา ใส่กากสดนะครับ โอ้วันนี้กากเยอะครับล้นลายเลยครับ แต่ต้องรอชาวไร่ก่อนนะครับ นี่ก็อยู่ข้างในโรงแป้งนะครับ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ ครับโอ้กากเยอะครับ ในโรงแป้งครับบรรยากาศในโรงแป้ง ระหว่างรอเดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวรอ รถชาวไร่ตักเสร็จก่อนนะครับ เรามาใกล้ๆดูใกล้ๆกันแล้วนะครับ รถตักอะไรเอ่ย TCM ZW 310นะครับ น่าจะเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ โอ้ยเลอะเทอะหมดแล้วครับ นี่ครับตักใส่รถเล็กก็อย่างนี้ครับ โอ้ยเลอะหมดเลยครับ แล้วผมจะไปไงครับเนี่ย สิงเลยครับ ต้องกวาดออกก่อนนะครับต้องกวาดออกครับ ไม่กวาดออกผมไปไม่ได้นะครับเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ผู้ชายนะครับเสื้อเหลืองๆครับ ผู้หญิงเก่งครับ โอ้ แทนพ่อแทนแม่ได้เลยครับเนี่ย ถึงจะเป็นผู้หญิงแต่ถ้าใจรักก็ ช่วยงานช่วยการพ่อแม่ได้เหมือนกันนะครับ ดูใกล้ครับโอ้กากเริ่มหมดแล้วครับ ครับผู้หญิงครับ ทอมนะครับง่ายๆเลยทอมครับผู้หญิงเก่งครับทอมครับ <laughs> ครับเดี๋ยวคอยดูว่ารถตักจะมากวาดให้เราเปล่านะครับ ผมว่าน่าจะกวาดหน้า ถ้าไม่กวาดผมไปไม่ได้นะนี่ อย่างไงนอ หากกวาดแล้วครับ ออกมากวาดครับ เยี่ยมครับ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้เละครับเละครับ มั่วไปหมดครับวิ่งโอ้ รถตักรถไหลโอ้เยอะแยะเลยครับ พูดไทยผิดพลาดยังไงก็กราบขออภัยนะครับ <laughs> กวาดให้แล้วครับ กวาดแล้วครับ ครับมาดูการตักครับโอ้ยกากเยอะมากครับวันนี้ครับ อุ้ย รถนี่ไม่ต้องถามครับว่าเลอะไหม เลอะแน่นอนครับ โอ้ย กากเยอะครับรถเยอะครับ เจอปีศาจสุราเลยครับ <laughs> สายซิ่งครับ โอ้กากเละมากเลยครับ เดี๋ยวขยับรถแป๊บนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับโอ้น้ำ ตักใส่ตะลูกครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไป เพียงเท่านี้นะครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับ